เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมตอนนี้ก็ผม ซี อาร์ เกมเมอร์นี่ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ เสียงอาจจะแบบ เบาๆนิดนึงนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านหลังเล็กๆนะใครอยากให้ทำต่อก็ เมนไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคเจอต้นไม้แล้ว ครบเลย อาจจะแบบเล่น <laughs> แปลกๆนิดนึงนะครับผมนะ ผมต่อคีย์บอร์ดเอา ปกติผมเล่นแบบเออมือถือปกตินี่แหละไม่ต้องต่อคีย์บอร์ดเล่นมันจะเล่นง่ายกว่านะครับ มือถือจะเล่นง่ายกว่าปกตินะ แต่ว่าต่อคีย์บอร์ดมันแบบเล่นยาก ก็คือไม่ได้หัดครับ <laughs> หัดเนี่ย หัดก่อนทำคลิปประมาณ ไม่ถึงนาทีอะ แล้วลงเลยนะครับ มาเราก็ตัดไม้กันต่อเลย <laughs> ก็สนใจครับ ตัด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 สร้างบ้านหลังเล็กๆก็พอ อาจจะมีแบบอืมกดผิดอะไรบ้างไม่เป็นไรหรอก วันนี้เรามาเอาตัวรอดนะครับผม วันนี้รออาหารร้อน เอ้ยสร้างแถวไหนดีนะ ตัวเราแถวไหนนู่นไหมนี่ดีกว่า หญ้าหญ้าเอาหญ้าออกเอาหญ้าออก หญ้าออกหญ้าออก ได้ข้าวมาด้วย โอเค ตีหมดเลยได้ได้ข้าวอีกแล้ว ไม่รู้จะทำไงอ่ะ ไอ้ต้องปลูกข้าวต้องปลูกข้าว โยนทิ้งไว้แถวนี้โอเค เรามีไม้ ประมาณ ไม้ปกติก็ประมาณมีหก แปรรูปมี เฮ้ยทำตัวข้าวดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะค้าเป็นอุปกรณ์กันนะ อาจจะเล่นแปลกๆอุ้ยกดผิด ผมไปกดคิวผมไปกดคิว <laughs> เฮ้ย กดคิวอยู่ได้รำคาญ โอเคครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยผมสร้างบนเสาบ้านดีกว่า โอเคไหม นี่ตรงนี้ กระโดด เอากดไม่ติด กระโดดโอเคครับ กระโดดโดด โดดโดด สามบล็อกพอนะครับ เอ้า มันต้องคลิกขวาสิ ไม่ใช่คลิกซ้าย อะไรครับนี่บ้านผม โอเคครับ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว โอเควางไปเลย โอเค ตั้งไปเลยครับ โอเคได้ ถือว่าได้อยู่ เพิ่มความยาวสักเล็กน้อย เริ่มเพิ่มความยาวเล็กน้อยหน่อย นี่ ตรงนี้หน้าบ้านดีกว่า ทุบออก ทุบออก เราทุบออกเลยนะครับ โอเค สองบล็อกพอ แล้วก็ต่อข้างหน้า ซ้ายกับขวา แปะ แปะ โอเค สวยได้อยู่ อืม ทำอะไรดีวะ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 มีอะไรอ่ะ มีอีก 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 อืม มีเยอะเลย ข้างบนยังมีเยอะเลย ตีได้ไหม ตีไม่ถึงหรอก เนี่ยแหละ อันเนี้ย เอ่อ มีอีก มี มี ข้างในผมมีข้างใน ทุบเลย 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 เฮ้ย สติ๊กหล่น เฮ้ย เก็บ หมดแล้วยัง หมดแล้วยัง หมดแล้ว เก็บสติ๊กก่อน เก็บสติ๊ก เก็บสติ๊ก สร้างบ้านกันต่อดีกว่า แยกเพื่ออะไรนี่ <laughs> ผมแยกเพื่ออะไรครับ อ๋อเหรอ ผมแยกเพื่ออะไร มีซอมบี้ทะเลด้วย อย่าไปสนใจ หามุมดีๆวาง เฮ้ย เปิดไปคลิกซ้ายอีกแล้ว วางของกดคลิกขวา <laughs> เฮ้ย ลืมบ่อยจัด โอเค เดี๋ยวก็ได้ ที่จริงอ่ะ พี่ต้องไปกดอะไรวะ ประมาณ ประมาณไหนเนาะ แถว แถวขอบขอบนี้แหละพี่ต้องไปกดอ่ะ แต่กดผิดที่จริงอะมันกดไปหน้าสองครั้งก็ได้แล้วเว้ย มันจะวิ่งเร็วเองอะ โง่ เนี่ย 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 เห็นยัง เฮ้ย นั่นไง ไปเอาต้นไม้ก่อนแป๊บนึง แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ใครอยากให้ทำคลิปอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ใครอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะใส่ mod มาด้วย เฮ้ย ใส่ mod ใส่ mod ใส่ mod อะไรดี อยากให้ใส่ mod อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ผู้ติดตามจะสามพันแล้ว <laughs> ยังยังไม่ยังไม่ขึ้นห้ายังไม่ขึ้นสองพันห้าเลย สามพันได้ยังไงนี่ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ โอเค ไปกลับบ้าน ไม่มีท่านผู้ชมช่องนี้ก็ไม่ถึงวันนี้นะครับผม จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โอ้ยจะค่ำด้วย เสียดายผมกด เอฟ สี่ มันในคอมไม่ได้ เอฟ สี่ เอฟ ห้า ไม่ใช่ เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ สาม เอฟ สี่ ผมกดในคอมไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้ของผม มือมือถือไม่ใช่ <laughs> กดผิดกดผิดเอ้ย กดผิดอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไปต่อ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  จะค่ำแล้ว เฮ้ย น้ำมันแอปเปิ้ล ผมจะเอาอะไร ผมจะเอาอะไร เก็บให้หมด เก็บให้หมด เออ เก็บให้หมด ไม่มีอะไรจะเอา เก็บให้หมด เอ้ย นี่ซ้ายเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเอาซ้าย เนี่ยผมติดอีกแล้วอ่ะ หลอดอาหารจะหมดอ่ะทุกคน
Two thousand years later.
ครับผม ผมว่าตัดมาครึ่งหนึ่งนะ ผมตัดมาครึ่งหนึ่ง ที่จริงมันนานละ ที่ <laughs> จริงมันนาน ที่จริงมันนานกว่านี้ โอเคครับ ไม่ใช่อะไร ผม ผมไม่อยากเห็นแบบ เออ ผมมุดหลุมแล้วคนดูมาดูแบบมันเสียเวลานานแบบ มันเสียเวลานาน ที่จริงกด E ก็ได้นะ ไม่ต้องกดไปติ๊ก ไม่ต้องกดกากบาทนะครับ เฮ้ย น้องไก่ เฮ้ย เมื่อวาน เมื่อวาน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เมื่อวาน เอา ผมจะเอาอะไรละ เอา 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 เอาแกะ เออ แกะ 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 เอาแกะ เอาแกะ ตีแกะไปเลยครับผม กระโดดมันจะแบบ เพิ่ม damage คูณสองให้เรานะครับผม เอา <laughs> ผมก็นี่ มันตีมั่ว แกะขาวหนึ่งตัว แกะขาวหนึ่งตัว ตีตัวนี้ยังไม่ตายไปทีด้วย รายใจจัดเลยนี่ ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม มีแกะอีกไหมครับ ผมเป็นเมาคีอยู่ ตอนนี้ผมเป็นเมาคีอยู่ <laughs> เฮ้ยไก่ไก่กุ๊ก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  ตีไม่โดน ขาดเล่นไม่เป็นไรหรอก คนดูไม่ถืออะไรใช่ไหมครับ คนดูเออคือมีคนบอกว่า พี่ทำไมพี่ลงคลิปซ้ำหนึ่งนะครับผม คือ
ดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
เอ่อ สามสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเอาซ้ายกันก่อน มา ถ้าใครอยากเล่นกับพี่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เกมอื่นนะไม่ใช่มาครับ <laughs> ก็อยากเล่นไหมครับก็ Xbox นะครับผม Xbox เออ Xbox อยากเล่นก็สมัคร Xbox มาเล่นด้วยกันเลยครับผม ชื่อก็ชื่อช่องเลยครับผม S E A G M S E A M G M E R นะครับ ลิ้นพันขอโทษครับ แล้วก็แล้วก็ พูดดีไหมนี่ พูดดีไหมนี่ มีคนมาฝากช่องพี่ด้วยอ่ะ เฮ้ย มีคนมาฝากช่องด้วย คิดดีไหมนี่ คิดดีไหมนี่ โอ้ยกดผิด แล้วผมค่อยใส่เข้าไปในคลิปหน้านะ คลิปนี้ยังไม่ใส่ <laughs> น่าจะรู้อยู่ว่าใครนะครับผมว่าเขาดูเขาเขาน่าจะรู้ว่าเขาไม่ดู เขาไม่รู้หรอก ผมแอบไปอ่านคอมเมนต์มาแล้ว <laughs> โอเคครับ นี่แกะน้ำตาลไม่เอา เฮ้ยนั่น น้องงัว เราจะเป็นเมาคีกันนะครับผมวันนี้ อืม ตีไปก่อน ตีไปก่อน เราตีตูด <laughs> ตีตูดไปเลย ตีตูดไปเลย <laughs> เราเป็นเมาคีอยู่ตอนนี้เราเป็นเมาคี กฎหมายไม่มีครับ เราอยู่โลกที่ทุรกันดารไม่ใช่โลกที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นานาสัตว์ชนิด นี่นะมันแกะขาว แกะขาว นี่ จะได้แล้ว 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 อันเดียวน้อง ดรอปให้พี่หน่อยน้อง น้องนะน้องนี่น้อง โอเค เรียบร้อย ตัดต่อเลย ตัดต่อเลย โอ้ย ใส่เพลงเมาคี เฮ้ยเฮ้ยมองหน้าเฮ้ยมองหน้ามองหน้าหาเรื่องเหรอครับ มองหน้าหรอมองหน้าหรอ <laughs> จับเซ็ตยอเลยนี่ โอเคครับผมไปต่อเลยนะ ใครอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เกมผีก็น่าจะประมาณเสาร์อาทิตย์นะครับเกมผีเสาร์อาทิตย์ Free Fire ทำไม ทำไมว่าไม่ลงก็ลงจะลง แต่หาช็อตไม่ได้ <laughs> หาช็อตไม่ได้เล่นไม่ขึ้นอ่ะเล่นไม่ขึ้น แรงพี่ค้างอยู่ห้าดาวอยู่อ่ะ ยังไม่ไปถึงไหนเลย ถึงครึ่งนึงแล้วอ่ะเล่นได้ถึงครึ่งนึงแล้ว โอเค เราอยู่กับ Minecraft ต่อตอนนี้เราไม่ต้องสนใจ Free Fire เราเล่น Minecraft ต่อให้เสร็จ ทรายทุกคนว่าพี่เอามาทำอะไรอ่ะ เอามาต่อข้างบนไง ขี้เกียจใช้ไม้ทรายแบบเออมันมันเร็วกว่าแล้วก็คือทำอันนี้เสร็จก็ต่อกระจกเลย นะครับ ต่อกระจกมันต่อกระจกได้เลย รัวๆโอเค ไหนดีเอาแกะออกก่อน โอเคครับ พอไหม พอแหละ พอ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  เอาทรายลงมาแทนไม้ <laughs> เพื่ออะไรนี่ กดผิดครับ ขึ้นมาปุ๊บ <laughs> โอเคคลิกขวาอีกแล้ว ลืมกดลืมกดคลิกขวา เอาไม้มาครับผม ต่อบนซ้ายเลยต่อบนซ้ายเลยคลิกผิดตลอดอะ Roblox ก็จะเล่นนะครับผม map อะไรก็บอกมาได้ หลังจากคลิปนี้ลงนะครับผม Roblox จะมี map ผีเข้ามานะเออ เกมผีปกติพี่น่าไม่ไหวหรอกเสียตังค์อะ ว่าใน Play Store ก็บอกได้ ในเกมแกเกมแกนี่ก็บอกได้ครับ โอเคครับผม เฮ้ย กว่าจะเสร็จ <laughs> บ้านหลังเล็กนิดเดียวอยากโดนเหรอครับน้อง อยากโดนเหรอครับน้อง โอ้ยขุดหลุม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  เราจะเอาหินนะครับผม ไม่อยากไปไกลไง เออดูไอคิวแล้วก่อน นี่ยังเจอหินละ เสียง เสียงไก่อ่ะ เสียงไก่ เสียงจิ้งหรีดดัง เฮ้ย ตก ตกหลุมนะ ตกหลุม ตกหลุมรัก <laughs> บ้า ไปต่อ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  เราจะเอาอะไร นึกก่อน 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 อืม เอ้ย ใช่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  มีไม้ข้างบน มี มีอยู่หนึ่งอัน ใช่ไหม น่าจะหนึ่งอันแหละ กด โอเค เฮ้ย มีหนึ่งอันสุดท้าย ของดีเลยไหมนี่ คุ้มไหมครับ <laughs> ผมว่าไม่คุ้มหรอก คุ้มไหมเอ่ย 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 ก็คอมเมนต์มานะครับผม เฮ้ย มีการทุบเลยด้วย ดินมีสี่ ดินมีสี่ เนี่ย กดไม่ได้ มันต้องทิ้งในตัว มันต้องทิ้งนอกตัว กด คิว เลย กด คิว กด คิว ข้างโอเค โหดพี่นะ ใครอยากเล่นแบบ นะครับ เชื่อมคีย์บอร์ดนะครับผม ติดต่อพี่ได้เลยนะครับผม หรือไม่ก็สอบถามทาง YouTube ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับ แล้วก็ตามตั้งค่ามีบอกอยู่ใน YouTube เดี๋ยวพี่ไปเอาลิงก์มาให้นะครับผม ใครอยากรู้นะครับ โอเค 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 แล้วตัว โอ้โห ขาด ขาดอีกเยอะ ขาดอีกเยอะ เดี๋ยว เอาเตียงนอนก่อน เออ เตียงนอนก่อน งัวมาเดินแถวนี้ งัวมาเดินแถวนี้ ทำไม จะนอนตรงนี้ โอเค เออ กดผิด <laughs> มันต้องกดคลิกขวานอน ลืม กดตีต้องคลิกซ้าย กดวางต้องคลิกขวา ใช่ไหมวะ ใช่แหละ ใช่ไม่รู้ ใช่ไหมไม่รู้ เห็นยัง นี่ผมจะสับสนนะครับ อืม อืม ทำอะไรดี ขายแค่กระจก โอ้ย กระจก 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 อืม ปลูกต้นไม้แล้วกัน หน้าบ้าน สี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ่อ ก็หน้า หน้ารูตรงนี้ วางไปเลย แปะ โอเคครับ มีอะไรในรูอะ ต้องเข้าไปแล้ว โอเค ตันครับผม ขุดหินได้ ขุดหินได้ไม่มีทาน โอ้ เสียดาย ตอนนี้เรามีหนึ่งประตูอยู่ในตัวครับเกินไงครับ <laughs> ครับเกิน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมกดปรับกระดิ่งให้เป็นหมดทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากช่อง ซี เอ็ม Gamer นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมอะไรนะครับผมพรุ่งนี้มีต่อเนอะ เกมอะไรไปดูกันเลย ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมนะ ติดต่อหรือสอบถามข่าวสารจากช่องทาง ซี เจ ที วี ไม่ใช่ ซี เจ ที วี พูดผิด สยามเกมเมอร์นะครับผม เราจะรับเติมเพจ Free Fire ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับวันนี้บ๊ายบาย